พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆ ช่วงนี้เป็นช่วงบันทึกธรรมชาตินะครับ เพื่อนของเราเขาไป สำรวจลำน้ำพบปลาชนิดหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดน่าน ปลาตัวนี้ชื่อปลาค้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มบันทึกกันเลยนะครับ เราก็เริ่มจากหาแนวที่เราจะวาดก่อน ผมจะวาดให้เขาหัวทิ่มลงมาทางซ้ายของสมุดนะครับ หัว มนมนกลมกลม ตัวยาวนะครับ มีครีบหน้าอกหนึ่งคู่แต่เราเห็นด้านเดียว แล้วก็มีครีบที่ท้องอีกหนึ่งหนึ่งคู่แล้วก็เห็นด้านเดียวเหมือนกันนะครับ ครีบตรงหลังนะครับจะค่อนไปทางด้านหลังเยอะเลย เริ่มต้นที่ประมาณ ครีบท้อง นะครับ ส่วนครีบหางเนี่ย ก็เว้าๆตรงกลางนิดนึงก็เหมือนหางปลาทั่วไปนะครับ แล้วเราก็มาดูรายละเอียดส่วนหัวนิดนึง แก้มเขาจะปูดๆออกมานะครับ ที่ปากเขาจะมีหนวด สี่เส้นนะครับคู่หนึ่งจะเป็นหนวดสั้นๆชี้มาด้านหน้า อีกคู่หนึ่งจะเป็นยาวนิดนึง มาทางด้านข้างนะครับ ตากลมโปนออกมาเห็นด้านหนึ่งชัดเจนอีกด้านหนึ่งเห็นแค่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะวาดด้านเฉียงนะครับ ดูลักษณะให้ คล้ายกับ ตัวจริงในธรรมชาติที่สุดนะครับสังเกตให้เยอะนะครับเด็กๆเราวาดตามที่เราสังเกตเห็นสวยไม่สวยไม่เป็นไร เอาละครับเมื่อเราได้ โครงร่างเส้นแล้วเดี๋ยวผมขอลงสีลงเส้นนิดนึงเด็กๆจะไม่ต้องลงตามก็ได้นะครับแต่เพื่อให้เด็ก ทุกๆคนมองเห็นได้ชัดนะครับก็ขอลงเส้นนิดนึง เอาละครับเมื่อได้แล้วตัวเขานะครับ ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองออกส้มๆนะครับเราก็ใส่สีเหลืองส้มๆ ไปได้เลยทั้งทั่วทั้งตัวเบาๆก่อน เสร็จแล้วก็มาเน้นด้านบนนะครับเขาจะออกสีเข้มกว่าด้านล่างนะครับ ตัวเขามีลายทั้งตัวเลยนะครับลายเขาโดยหลักส่วนมากก็ดูคล้ายๆกับ เสือลายพาดกรหรือเสือโคร่งนะครับ แต่เนี้ยมันอาจจะยากนิดนึงเราก็เด็กๆลองสังเกตดูดีๆนะครับแล้วก็ค่อยๆวาดวาดตามไปนะครับเราค่อยๆใช้ดินสอสีสีอ่อนๆหน่อย ร่างเป็นเส้นลายก่อนนะครับ ค่อยๆทำไป ดูที่หัวนะครับที่หัวมันสำคัญมากเลยคือ จะเป็นคล้ายๆลักษณะมงกุฎซึ่งเป็น ชื่อในภาษาอังกฤษของเขาเลยนะครับ เอาละครับเมื่อได้ ลายแล้วเราก็เริ่มใช้สีน้ำตาลเข้ม ระบายไปทั่วๆนะครับ เมื่อเราได้ทั่วแล้วนะครับก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอีก ระบายจริงๆเพราะว่าด้านบน ลายด้านบนส่วนมากนะครับจะเป็นสีเข้มนะครับแล้วก็ไล่อ่อนลงไปตรงตรงท้องนะครับ ดูลายที่หัวนิดนึงนะครับว่า เขาดูมีลักษณะคล้ายๆมงกุฎนะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับด้านบนก็จะ เข้มหน่อยด้านล่างก็จะอ่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเด็กๆเราสังเกตให้เยอะที่สุด สวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้บันทึก จากธรรมชาติที่เราสังเกตเห็นนะครับทุกๆครั้ง แล้วที่ครีบนะครับเขาจะออกใสๆนะครับเราใช้สีเทาทำเส้นที่ครีบนะครับ แล้วก็มีสีเนื้อนิดๆหนึ่งตรงโคนของครีบนะครับ เอาละครับตัวปลาเราได้แล้ว แล้วก็ปลาตัวนี้เขา หากินตามพื้น ลำธารนะครับก็ลำธารที่เราเจอเนี่ยเป็นก้อนหินก้อนกรวดนะครับเราก็ใส่ ถิ่นที่อาศัยเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ระบายสีน้ำตาลไป แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มๆเน้นใต้ท้องนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยว่ายขึ้นมาข้างบนนะครับเขาจะอยู่ตามหินนะครับ เอาละครับเราตกแต่งหินได้ ตามถิ่นที่อาศัยที่เราพบปลานะครับ เรียบร้อยแล้วก็เขียนบันทึกนะครับ ชื่อของเขานะครับคือปลาค้อสมเด็จพระเทพนะครับ เราบันทึกนะครับสถานที่ที่เขาที่เราพบเขานะครับก็คือพบที่ ลำน้ำขุนกูล ตำบลภูคาอำเภอปัว จังหวัดน่าน เห็นไหมครับเด็กๆไม่ยากเลยนะครับ เวลาเราออกไปสำรวจธรรมชาตินะครับติดสมุดบันทึกไปสักเล่มหนึ่งสมุดบันทึกเป็นของเราเนี่ยเราบันทึกไปเลยสวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้เด็กๆบันทึกทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเด็กๆ